วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
ในนามของสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาก็ขออำนวยพรให้ท่าน ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติภัยทางถนนทั้งหลายทั้งมวลตลอดไปครับ และในโอกาสปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องเจ้าของรถทุกๆคนนะครับ เข้าร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวย หมวดอักษรกไก่สฤษีของจังหวัดสงขลา ซึ่งเราจะจัดประมูลขึ้นในวันที่ 2 วันที่ 3 มีนาคม 2556 ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ มอ.หาดใหญ่ จึงขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมประมูลโดยพร้อมเพรียงกันด้วยครับผม
ทิ้งน้องน้อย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 ทิ้งน้องน้อย